สำหรับใครที่หา blower เป่าลมใช้งานอยู่นะครับ ผมขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นได้ด้วยนะครับ สามารถเป่าลมก็ได้ดูดฝุ่นก็ได้นะครับ รุ่นที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่สองก้อนแบบนี้นะครับ หน้าตาแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการเป่าให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดให้ดูเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเป่าลมได้แรงๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ เวลาถ้าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ จะเป็นหัวเป่าแบบเนี้ยให้เราถอดออกนะครับ แล้วก็ เอาถุงเก็บฝุ่นตัวเนี้ยมาใส่ที่ตัวด้านหน้าแทนนะครับนี่ใส่แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับนี่แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะมีนะครับเป็นสายเนี่ยสายสำหรับดูดฝุ่นแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็เป็นหัวแบบนี้มาให้สองหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูทั้งสองหัวเลยนะครับ แต่ในชุดเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะมีสายชาร์จแบบนี้มาให้ด้วย ผมลืมบอกนะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะครับ ก็ให้เรา นำตัวสายตัวเนี้ยมาใส่ที่ตัวด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับ เนี่ยใส่แล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็เอาหัวดูด ดูดฝุ่นเนี่ยมาใส่ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูทั้งสองหัวเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะดูดผ้าให้ดูนะครับ ขนาดผ้านะครับชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ดูดได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ฝุ่นเล็กๆเนี่ยสามารถดูดได้สบายเลย นี่นะครับเนี่ย แรงลมเนี่ยสามารถดูดผ้าขึ้นได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอีกหัวนึงให้ดูนะครับนี่นะครับ เนี่ย ดูดได้สบายเลยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เป็นทั้งเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็เป่าลมนะครับในตัวนะครับ ก็คือ ทู in วัน เลยนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับ กดสั่งซื้อที่รูปตะกร้าสีเหลืองด้านหน้าคลิปได้เลยครับ